บ้านเฮาให้โชคสวัสดีซี่สู้ผู้สู้คนกับผม มื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดวัดปู่สี่สิบที่มาตามแนวทางของปู่สี่สิบ งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกเจ็ด กับโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้ว มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ล่ะพี่น้อง ก็เหลือเวลาอยู่สองมื้อมื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะพี่น้องเนาะเอาเฮามาตามแนวทางของปู่สี่สิบบนล่างกันเลยพี่น้อง สรุปบนล่างกันเลย เพราะว่าล่างปูกับปล่อยไปแล้วตะตองวดเนาะพี่น้องเนาะเลขปูสี่สิบนั่น งวดที่แล้วล่างกับเขาเก้าศูนย์ตรงๆเขาเก้าศูนย์ล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็เข้าไปรับไปส้มไปเบิ่งแนวทางน้ำกันครับผม ก่อนที่เขาไปเบิ่งแนวทาง ของปูสี่สิบเฮาก็ไปเบิ่งโรงครัวของปูสี่สิบกันก่อนเนาะพี่น้อง แล้วเราไปเนาะพี่น้องหรือว่าขาดอีหยัง พี่น้องท่านใดโชคหมานเด้อพี่น้องเด้อ หรือว่าสายบุญก็อย่าลืม โรงครัวของปูสี่ศูนย์ยังขาดปูนขาดกระเบื้องอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ขาดปูนขาดกระเบื้องอยู่พี่น้อง เอา กระเบื้องไปน้ำกันมาเบื้องไปน้ำกัน อืมโรงครัวปูสี่ศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เฮ็ดประ ประตูกันหมากันแมว เรียบร้อยแล้ว ก็ขี้เหลือเนี่ยแต่กระเบื้องล่ะพี่น้อง ขี้เหลือเนี่ยกับตะกระเบื้องล่ะ ก่อสาบกันแล้วแล้ว กับมองนั่งก็ยังยั่งอยู่เนาะครับท่านผู้ชมนี่ ปูนกระเบื้อง มันยังบ่พอเพิ่นก็เลยยังบ่ปูปูก็เลยยังบ่ปู กระเบื้องมันยังบ่พอยังขาดหลายอยู่เนาะพี่น้องมันร้อยกว่าตารางเมตร มันยังขาดหลาย ประตูปูก็เฮ็ดแล้วแล้ว พี่น้องท่านใดสายบุญ ก็จะลืมเด้อ มันยังหลายอยู่พี่น้องเลย ยังหลายอยู่ ปูนก็ยังบ่พอ อันอยู่นี่ได้สามห้องที่ อืม ยังขาดยังขาดกระเบื้อง มันมันจากตารางเมตรละอยู่นี่ รวมๆแล้ว ร้อยกว่าร้อยกว่าเท่าไหร่
สี่สิบหกสิบ
โอ้
แปดสิบประมาณร้อย
ร้อยร้อยร้อยกว่าพร้อมเด้ ร้อยบ่พอเด้ ปูว่าด้านหน้าก็ยังสิปูอยู่แม่นบ่ ด้านหน้าปูก็สิปูอีก
แล้วก็แท่นนั่งอีก
เออเออบาดนี้แท่นนั่งอีกแท่นนั่งนี่ก็หัวตะตะก้อยอีก อ่ะ พี่น้องท่านใดอย่ามา ทำบุญน้ำปูเป็นกระเบื้องเป็นปูนก็ได้นะพี่น้องได้เป็นกระเบื้องเป็นปูนก็ได้ ขาดกระเบื้องกับปูน ร้อยกว่าตารางเมตร
เอาไปแล้วเนาะ
วัดปูสี่ศูนย์เฮ็ดโรงครัวเด้อพี่น้องเด้อ
ผม
เอาพี่น้องเฮาก็เข้าไปเบิ่งตัวเลขไปเบิ่งแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ
อย่างอย่างแต่ได้ฟื้นหลายๆ ทาน อย่างแน่นอนนะครับ
เอาพี่น้อง ส่วนล่างปูกับปล่อยตะตองวดได้อพี่น้องเด้อ ล่างนี่ เด่น ห้ากับหกเด้อพี่น้องเด่นห้ากับหก ห้ากับหกนี่เป็นหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนั่นก็คือเจ็ดแปดเก้า ตัวเลี้ยงๆน้อยๆล่ะพี่น้อง หลักหน่วย แต่ปูจับคู่ออกมาก็หกเจ็ด หกแปดหกเก้า ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้าอันนี้คือชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้ออันนี้คือชุดเต็ม ปูกับมาวงกลมให้ที่หกแปดห้าแปดเด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวร่องก็อย่าลืมอย่าปาอย่าถิ่มเพราะว่างวดที่แล้วเก้าศูนย์มันก็บ่ได้เข้าตัวเน้นเด้พี่น้องเข้าตัวร่องของปูเด้งวดที่แล้ว งวดที่แล้วเข้าตัวร่อง นี่แหละ อันนี้คือลางลางปูกับปล่อยไปแต่ตัวงวดเด้อพี่น้อง ที่นี่ก็มาเบิ่งบนเด้อพี่น้องบาดนี้ บน บนนี่เด่นห้า ล่างห้ากับหกบนห้าตัวเดียวได้พี่น้องเด้อสายวิ่งสายแลนเลขติดเลขวิ่นเลขวิ่งของปูนี่บ่เคยหลุดบ่เคยพลาดได้พี่น้องเด้อ บนนี่ปูก็ให้ชุดเต็มคือกันพี่น้อง ห้าคู่ ศูนย์ห้า สองห้า สามห้า แล้วก็เจ็ดห้าแปดห้า ปูวงกลมให้ที่ เจ็ดห้า แปดห้าได้พี่น้องเด้อ เอาสำหรับผู้ทุนหน่อย ก็คือเจ็ดห้ากับแปดห้าได้พี่น้องเด้อ มักชอบตัวใดก็ไปหาจับสลากกินแบ่งซื้อลอตเตอรี่กันเด้อพี่น้องเด้อ ล่างก็เน้นให้สองคู่บนก็เน้นให้สองคู่ ที่จริงแล้วปูกับของปูก็เป็นบนเป็นล่าง บนเป็นบนล่างเป็นล่างตรงๆเห็นบ่ปูเขียนบอกว่าตรงๆเห็นบ่ ตรงๆไม่ต้องกลับ เอาแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อมักชอบตัวใดก็หาซื้อลอตเตอรี่กันสนับสนุนรัฐบาลเฮา อ่ะแคปหน้าจอครับผม โค้งสุดท้ายปูสี่ศูนย์สรุปให้แล้วบนล่าง เน้นบนสองคู่ล่างสองคู่สำหรับผู้ทุนหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็อย่าประมาทตกกันตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ เอาเบิ่งเพื่อความบันเทิง จะไปซีเรียส กับแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเบิ่งมักชอบตัวใดก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะพี่น้อง ตัวเลขเป็นแค่แนวทาง เอาคอยพี่น้องเฮามันมานกัน ใส่ปีใหม่เฮานี่ เอาแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เอากลับขึ้นไปเบิ่ง โล่งขั้วอีกเทียหนึ่งพี่น้อง แม่ขั้วบ่มา บ่บ่มาเฮ็ดจัดงานนั่นอิหยังก็ล่ะระวงชาวบ้านบ่ เพิ่นเป็นกกใหญ่แม่นบ่ อืม แม่ครัวปูสี่ศูนย์แม่ครัวผ้ารวย เพิ่นเป็นกกใหญ่ ผ้าหมู่เฮ็ดระวงชาวบ้านใส่ปีใหม่หรือว่าสงกรานต์แม่นบ่พ่อ
โอ้สวัสดีปีใหม่
ครับสวัสดีปีใหม่ครับผม
ตามหาอยู่บ้านบ่เห็น
โอ้ครับ มื้อวานก็มีงาน บุญ
บุญบ้านบ่
บ่บุญบ้านพ่อแม่มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแม่นบ่ครับนี่
มื้อนี้เป็นมื้อที่สามแล้ว
อ่ามื้อที่สามล่ะ แต่ว่ามีฮอดเสียงเพลงเห็นบ่แม่ครัวก็บ่มา มีแต่พ่อครัวมาเฮ็ดมานึ่งข้าวใส่เพล
หาหยังก็บ่
แต่ว่า
หาแดง
แนวทางของปู่สี่สิบพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้เนาะครับเนาะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอไว้แล้วมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเอา พี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน ถ้าโชคหมานก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย
หา
มาทำบุญน้ำปูสี่สิบเป็นกระเบื้องพลกองปูนพลถุงก็ยังดี ปูเห็ดโล่งขั้วยังขาดปูนขาดกระเบื้องได้อพี่น้องเด้อนี่เห็นบ่นี่ ยังเป็นพื้นปูน ยังเป็นพื้นปูนอยู่กระเบื้องร้อยกว่ากองก็ได้มาละละเพิ่นว่าได้มาแล้วแต่ยังบ่พอได้มาแล้วยังบ่พอยังยังขาดหลายอยู่ ขาดหลายอยู่พี่น้องเอา ผู้ใดโชคหมานงวดนี้ก็อย่าลืม ทำบุญ หรือว่าสิมาเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภกับปู่สี่สิบ ก็มาได้เด้อพี่น้องเด้อบ้านไกลบ้านไกลก็ได้มาได้เอา สุดท้ายนี่ขอให้พี่น้องเฮา เรื่อยๆเฮงปังๆกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม